ร้านขายของนะฮะ แก่งคุดคู้ ก็จะมีขายของฝากอะช่วงนี้เงียบนะ ตอนนี้เป็นวันจันทร์ละ นักท่องเที่ยวก็บางมากบางตามาก ปกติที่จอดรถตรงนี้จะเต็ม ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์หรือไม่ก็ช่วงไม่มีโควิดเนาะ น้ำอ้อยกะทิ
ตั้งเป็นตัว แต่มันมันมันจีพีเอสไปในรถเขาบอกว่า
ร้านปิดแทบทุกร้าน เปิดไม่กี่ร้าน แก่งคุดคู้ศูนย์ ปากชมหนองคาย โอ้น้ำโขงแห้งไปแล้วครับ แม่ สามารถ เดินลงไป แต่ว่าแดดร้อนครับตรงนี้ แดดร้อนมาก ร้านอาหารเงียบกิ๊บเลยเนาะ กลุ่มสตรีอาหารพื้นเมืองแก่งคุดคู้กุ้งเต้นสดๆโอ้มีกุ้งเต้นพร้อมตัวนี่ กินเขาพร้อมบ่ อยากจะเดินไปเล่นตรงชายหาดนี่ ฮ้อนเว้ย มันช่วงแล้งช่วงค่ำ น่าเดินอยู่ ข้างล่างก็จะมีที่นั่งอีกนะ อันนี้ก็เป็นร้านร้านขายของฝากข้างในเป็นล็อกเป็นล็อกอย่างนี้ กุ้งน่าอร่อย เลยนี่ มะพร้าวแก้ว ร้อนแดดร้อนมาก ช่วงบ่ายสามโมงแดดร้อนมากเลย เสียงน้ำไหลแรงมากครับ เออหลังจากที่ ด่านปิดเนาะ เรือก็ตกงานก็มาจอดประจำการอยู่ตรงนี้ ก็ไม่รู้เมื่อไหร่เนาะ การ ด่านถึงจะเปิดโควิดถึงจะหาย นี่เป็นเรือรับจ้างเรือโดยสาร แต่ละเจ้าแต่ละลำ จอดเกยไว้นี่นะฮะ ก็ให้นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูป น้ำมันจะมาตรงนี้มาตีตรงนี้เนาะกระทบตรง ฝั่งตรงแก่นตรงนั้น ก็จะหมุนไปนู่น เสียงน้ำไหลแรงมากเลย นี่เป็นหาดทราย โอ้ยน้ำใสครับพี่น้อง น้ำใสมาก น้ำไหลลิ่ๆๆๆนี่ ครับมีประวัติความเป็นมาสำหรับแก่งคุดคู้แห่งนี้ นานมาแล้วมีนายพรานชาวลาวคนหนึ่ง ชื่อตาจึงดึง นายพรานผู้นี้มีรูปร่างสูงใหญ่ มีจมูกสีแดงโต ซึ่งรูจมูกนั้นกว้างมากในยามที่ ตาจึงดึงนอนหลับเด็กๆได้แอบเข้าไปเล่นในสะบ้าในรูจมูก ซึ่งมีคำกล่าวเป็นภาษาเลยว่าตาจึงดึงดังแดง นอนตะแคงจุฟ้าเด็กน้อยเล่นสะบ้าอยู่ในหูดัง ตาจึงดึงเป็นผู้มีความสามารถในการล่าเนื้อป่า และสัตว์น้ำ ความเก่งกาจของเขาเป็นที่เลื่องลือไปในไกลในทั่วสารทิศ บ่ายวันหนึ่ง ในขณะที่ตาจึงดึงกำลังหาปลาอยู่ริมแม่น้ำโขง ได้แลไปเห็นควายตัวใหญ่ มากินน้ำอยู่ฝั่งตรงข้าม ด้วยความปรารถนาที่อยากจะกินเนื้อควายสีเงินตัวนี้ ตาจึงดึง จึงซุ่มดักยิงด้วยควายเงินอยู่ที่พุ่มไม้ริมน้ำ ในระหว่างที่เขากำลังเหนี่ยวไกปืน ได้มีเรือสินค้าแล่นมาจากทางใต้ควายเงิน เห็นเรือสินค้าเกิดตกใจวิ่งหนีเข้าป่า ขึ้นภูเขาไปได้ ต่อมา เขาลูกนี้ได้ชื่อว่าภูควายเงิน ตาจึงดึงจึงยิงพลาดเป้าด้วยความโกรธพ่อค้าที่เห็น ที่เป็นเหตุให้เขาไม่สามารถล่าควายเงินได้ ตาจึงดึงจึงยิงปืนไปที่ภูเขาลูกหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ริมน้ำฝั่งลาวเพื่อระบายความโกรธ ด้วยความแรงของกระสุนปืนทำให้ยอดเขาขาดวิ่นไป ซึ่งในเวลาต่อมาภูเขาลูกนี้จึงได้ชื่อว่าผาแบน และหมู่บ้านในฝั่งไทยที่ตั้งอยู่ตรงข้าม ก็ถูกเรียกว่าบ้านผาแบน แบนหมายถึงเล็ง ไม่เพียงเท่านี้ ตาจึงดึงได้หาวิธีทำให้เรือสินค้าไม่รบกวนการล่าสัตว์ของเขา โดยตาจึงดึงได้นำก้อนหินมาจากภูเขากั้นน้ำไว้เณรน้อยเห็นดังนั้น จึงคิดว่าถ้าหากตาจึงดึงนำหินมากั้นน้ำโขงได้สำเร็จคงจะสร้างความเดือดร้อนให้กับและสัตว์ที่อาศัยน้ำโขงในการดำรงชีพ และเป็นเส้นทางสัญจรไปมา เณรน้อยจึงได้ออกอุบายให้ตาจึงดึงนำไม้ไผ่ มาทำเป็นไม้คานใช้ในการหาบก้อนหิน เพราะการทำเช่นนี้จะใช้เวลาน้อยกว่าถือหินไปทีละก้อน ตาจึงดึงหลงเชื่ออุบาย จึงนำไม้ไผ่มาทำเป็นไม้คาน หาบก้อนหินในระหว่าง ที่หาบไปนั้นไม้คานเกิดหัก ความคมของไม้คานซึ่งเป็นไม้ไผ่ได้บาดคอตาจึงดึงถึงแก่ความตาย ร่างของตาจึงดึงนอนตายในลักษณะคุดคู้บริเวณที่เขานำก้อนหินมากั้นน้ำไว้ จึงได้ชื่อว่าแก่งคุดคู้จนถึงทุกวันนี้